สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนจะพามาชมที่ดินอำเภอเมืองครับ เหมาะสำหรับทำร้านอาหารรีสอร์ทนะครับ หรือว่าจะเป็นบ้านจัดสรรครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับบ้านจัดสรรครับผม ลงจากถนนคอนกรีตนะครับ นิดเดียวครับผมอีกนิดเดียวถนนคอนกรีตก็จะถึงด้านหน้าที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ บริเวณนี้เป็นบ้านจัดสรรของโครงการครับผมที่ดินเราจะติดกับบ้านจัดสรรของโครงการนะครับ ทั้งด้านตรงข้ามและด้านหลังที่ดินเลยครับ ด้านหน้าเป็นถนนลูกรังนะครับ กว้าง 8 เมตรครับ ถนนลดหย่อนลงมานะครับ 6 เมตร แล้วก็ 8 เมตร ถึงด้านหน้าที่ดินครับผม ด้านหน้าที่ดินจะมีเสาไฟฟ้านะครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมครับ ไฟฟ้าจะเป็นไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านจัดสรรครับผม หรือว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับ ไม่ต้องขยายไฟ 3 เฟสมาใหม่นะครับผม มีไฟ 3 เฟสเรียบร้อยแล้วครับแต่แม่จะพาชมด้านหน้าที่ดินนะครับ แล้วก็จะพาดูหลักหมุดด้านหน้าที่ดินด้วยครับ และเดี๋ยวเราดูจากด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพาไปดูด้านในที่ดินครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับผมเนื้อที่ 3 ไร่เต็มนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1.5 ล้านบาทต่อไร่นะครับ ก็คือ 1,500,000 บาทต่อไร่ครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ บริเวณนี้คือหลักหมุดด้านหน้าที่ดินครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีความน่าสนใจอยู่ที่ที่ดินแปลงนี้จะลงจากถนนมิตรภาพสาย 2 ของเราเพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นครับ เดินทางนะครับจะเป็นถนนมิตรภาพครับผมแล้วก็ต่อด้วยถนนลาดยางนะครับ อย่างที่แมนได้พาขับรถมานะครับ ต่อด้วยถนนคอนกรีตครับจนถึงหน้าที่ดินเลย แต่แมนจะพาชมด้านในที่ดินแปลงนี้ครับผม บริเวณด้านในที่ดินนะครับก็จะมี2ส่วนครับผมมีบ่อน้ำนะครับอยู่1ลูกนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาเชิญชมหรือว่าเดินชมบ่อน้ำดูก่อนนะครับผม บ่อน้ำจะเป็นบ่อน้ำขนาด200 ตารางวานะครับ บ่อก็จะลึกประมาณ 4-5 เมตรกันเลยทีเดียวครับผม บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางนะครับคูคลองครับที่แมนได้เดินอยู่นะครับ บ่อน้ำจะขนาด 200 ตารางวาครับแล้วก็ลึกอยู่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้จึงเหมาะที่จะทำร้านอาหารนะครับมากที่สุดครับผมถ้าทำรีสอร์ทนะครับหรือว่าถ้าจะทำบ้านจัดสรรนะครับต้องใช้ดินครับในการที่จะถมบ่อนะครับมากมายนะครับผมแมนไม่ทราบว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับที่จะทำบ้านจัดสรรหรือว่ารีสอร์ทนะครับแต่ก็ทำได้ครับผม แต่ถ้าทำเป็นร้านอาหารนะครับก็ไม่ต้องถมดินเพิ่มเติมครับเนื่องจากร้านอาหารวิวทุ่งนานะครับต้องใช้บรรยากาศวิวทุ่งนามีบ่อน้ำแบบนี้นะครับบ่อน้ำสาบัวเราสามารถมาตั้งซุ้มนะครับหรือว่าตั้งศาลาไว้สำหรับนั่งทานอาหารได้เลยครับศาลาริมน้ำนะครับก็จะดูสวยนะครับดูมีบรรยากาศครับในการรับประทานอาหารครับผู้คนนะครับก็จะมาเข้ารับประทานอาหารของท่านนะครับได้หลากหลายครับแล้วก็มากมายนะครับ ถ้าทำร้านอาหารวิวทุ่งนานะครับบรรยากาศดีครับผมไม่ต้องลงทุนนะครับที่จะถมดินเพิ่มเติมนะครับเราก็จะลดต้นทุนนะครับในการถมดินเดี๋ยวแมนจะพาเดินชมด้านข้างที่ดินนะครับแล้วก็ด้านในที่ดินส่วนที่เป็นบริเวณนาด้วยครับผม บริเวณนี้นะครับเป็นคลองไส้ไก่ครับอยู่อ้อมที่ดินเลยนะครับผม ข้างๆนะครับจะเป็นคันคลองนะครับสำหรับเดินได้ครับผมเดินไปด้านหลังที่ดินได้นะครับ เดินอ้อมคลองไส้ไก่ได้ครับผม เหมาะมากเลยครับที่จะมาตั้งศาลานะครับ แล้วก็รับประทานอาหารชมวิวทิวทัศน์อาหารวิวทุ่งนานะครับ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ทิศเหนือจะกว้าง 133 เมตรครับ ทิศใต้กว้าง 138 เมตร ทิศตะวันออก ด้านหน้าที่ดินนะครับ กว้าง 25 เมตร ทิศตะวันตกกว้าง 50 เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ใกล้โครงการบ้านจัดสรรมากมาย ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นตลาดนัดตลาดสดครับ ใกล้สี่แยกจอหอนะครับ เพียงแค่ 4 กิโลเมตร ใกล้โกลบอลเฮาส์เซ็นทรัล 8 กิโลเมตร ใกล้แมคโครเทอร์มินอล 21 10 กิโลเมตรครับ ใกล้กรุงเทพมหานคร 270 กิโลเมตร ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านหนองกระดังงาหมู่ที่ 15 นะครับตำบลจอหออำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองครับเดี๋ยวตามแมนไปรับชมรับฟังต่อเลยนะครับ บรรยากาศบ้านๆครับ แต่มีความสวยนะครับ มีเสน่ห์ในตัวเองครับ ผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามแมนได้ครับ ผมแมนยินดีพามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วแมนก็สามารถให้คุยกับเจ้าของที่ได้โดยตรงด้วยครับ ผมราคานะครับสามารถต่อรองได้กับตัวเจ้าของที่โดยตรงเลยนะครับ แต่ว่าแมนอยากให้มาชมที่ดินกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาต่อรองกันอยู่หน้าที่ดินเลยครับ แมนพาไปเจอกับเจ้าของที่แน่นอนครับผม ถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการที่ดินทำเลสร้างร้านอาหารนะครับ หรือว่าสร้างรีสอร์ทบ้านจัดสรรนะครับ อยู่อำเภอเมืองแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์มากครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าให้แมนคิดนะครับ ก็เสียอยู่อย่างเดียวครับ คือการต้องถมที่ดินหรือว่าถมบ่อนะครับ แต่คิดในทางกลับกันนะครับ สร้างร้านอาหารเราก็ไม่ต้องขุดบ่อนะครับผม จะว่าเป็นข้อดีหรือว่าเป็นข้อเสียนะครับ ก็อยู่ที่ท่านจะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปทำในรูปแบบไหนนะครับ ไปทำการค้าประเภทไหนนะครับ จึงจะมีผลกำไรและผลสำเร็จมากที่สุดนะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือที่นานะครับที่อยู่ใจกลางของที่ดินแปลงนี้ครับผม และถ้าหากท่านใดนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ครับผมบริเวณที่บ้านหนองกระดังงาหรือว่าบึงทับช้างนะครับ จะมีบ้านจัดสรรโครงการใหญ่หลายโครงการมากเลยครับผมมีอยู่ประมาณน่าจะ 20,000 30,000 หลังแล้วนะครับสำหรับในบ้านโครงการบึงทับช้างหรือหนองกระดังงานะครับ ท่านก็จะทราบครับว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำร้านอาหารครับ เดี๋ยวแมนพาไปจบคลิปที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ
และถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างร้านอาหารนะครับ หรือว่ารีสอร์ทนะครับผมสำหรับคลิปนี้แมนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ